คุณสนุกคุณนาคปะอีกินสนุกคุณหนูอยู่คนดูสนุกคุณนาคปะอีคุณสนุกคุณตาคปะอยู่คนนุสนุกคุณนุสนุกคุณนุสนุกคุณนุสนุกอยู่คนนุสลีคุลีคลีคุลีคลีคุลี
สาธุ
สามหกศูนย์สี่เก้า
ยังก็ค่ะ
สามหกศูนย์สี่เก้า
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 ครับผมส่งมาสินใจเบื้องน้ำเน้อ
รูดรูดหกกับสี่เนาะค่ะสินไส้
จ้า
ครับผมเหลือโทรกับสี่
ครับ
เอาวันอังคารที่ซื้อน้ำดำไปถวายพร้อมขอพรให้ เอฟ ซี น้ำเด้อสินไส้
ครับผม ขอมีมนุษย์มีสุขมีไส้ให้ดำให้ดีให้ดำให้รวยมีอยู่มีกินอยู่ดีกินดีอยู่ดีมีแห้งสิ่งใดบ่ดีสิ่งใดหลายสิ่งใดสะสะปัดตายหนีไปไกลๆขอให้มนุษย์ถือเลขถูกหวยขึ้นมาเด้อครับผมบ่ได้เด็กใหญ่เก่าเด็กหน้าน้อยนี่เด้อครับ
อ่าสาธุสาธุให้ เอฟ ซี ได้เงินคืนเด้อมันเสียดไปแต้มเดียวน้องดอกสินไส้มันเสียดไปแต้มเดียวถ้าผู้ใด จับทางได้ก็คือสิได้โชคอยู่เพราะว่างวดก่อนก็ให้เก้าสามมันก็ออกแปดสามงวดนี้ให้
แปด
เจ็ด
แปดห้า
เจ็ด เอ้ยยังก็ให้แปดห้ามันก็ออกเจ็ดห้าแม่สินไส้
ออก
ครับ
หลุยหลุยหลุยแต้มหนึง แต่ก็ถือว่าเป็นพระเอกอยู่คือเก่าล่ะเพราะว่ามันยังมีเขาอยู่
ครับผม
เอาไว้เอาไว้ให้เข้าเจ้าได้ห้าน้อยขึ้นเนาะสินไส้เนาะ
ครับผมไอ้นั่นสินใส่เอาจากลางแม่ผมกันเด้อคุยกับเอานำลางแม่ผมอ่างแม่เฮาขี้ถอดแม่แม่อยู่เยตานุกุตากะเยกุนุสนุกุตากะเดสนิจนิจนะคัมรัมลา
สาธุ สาธุ
จะเลยจ้าแม่จ้า
จ้า ลาวัน วันอังคารยามมื้อแลงเดี๋ยวแม่พ่อสิเอาเท่าไปลาบสู้กินบ่แม่นลาบสู้กินเด้อเอาไปให้พ่อตาลาบสู้กินเดี๋ยวสิว่าแม่พ่อเฮ็ด <laughs> เพราะว่าแม่พ่อบ่เคยเฮ็ดกับข้าวมีแต่อาหารจานเดียวแม่พ่อน่ะ เป็นแต่สั่งกินน้ำร้าน
อันว่าเอามาดีๆลูกก็จ้างได้บอกว่าเนิร์ดเอามาหอยตั้งมาหอยจูมาไว้
ได้ได้ได้อีหลีได้อีหลีเดี๋ยวสิโทรบอกน้องเก็บไว้ถาเลย
ตั้งไป จ้ะกันในดีๆลูกก็จะนำมันเนิร์ดเขาไปหาอ้อมเอออันนี้ไปเจ็บมาหอยอย่างนี้
อ่า โอเค
ไปงมมาหอยดูตั้งกระบอกเพิ่นเอามาให้ หอยจูบแล้วจ้ะ
จ้า จ้า เดี๋ยวสิเอาไปไปต้อนจะเอาเท่าไปลาบ วันนี้
จ้ะ
ต้องว่านี่ฝันดีบ่ลูกเมื่อคืนนี่ฝันดีฝันหยังบ่หนูดี
เมื่อคืนฝันอยู่ แต่ดูฝันน้ำความฝันมันคือยังว่าดูนอนน้ำบุญไทย
ง่ายมันคืออยากมีแฟนแล้วติ
ฝันเห็นแล้วว่านอนน้ำผู้ชายแต่ผู้ชายเพิ่นบ่เคยเห็นหน้าแม่จ้าแม่จ้า
ว่า
อันนี้นอนน้ำพระเจ้าแม่จ้า
ห้วยคือฝันอยู่ฝันกินแท้คือบ่แบ่งแม่พรเนี่ย
แม่ก็ยืนผู้ว่าแม่มาหาทุกมื้อพุ่นเด้อ
ว่าห้วยมีผู้ว่ามาหาพร้อมติ
จ้าผู้ว่าแม่มาถามเพิ่นทุกมื้ออีพ่อนั่นนี่อีพ่อเจ้าฮู้ก็ถามแต่วัดนั่นนี่ถามแต่แม่มาไปมาไปอยู่
โอ้บอกแล้ววันอังคารเจอกันวันอังคารเจอกัน
จ้า ทักไลน์ยามใดก็ถามแต่หาแม่พ่อนี่
ว่า <laughs> เดี๋ยวแม่พรจะไปท้ายข้าวดอกทั้งคุณน่ะ ชีพไอ้ยังก็เข้าห้องยังก็ชีพจรรองเท้าอยู่ช่วงนี้
จ้า จ้า
อืม
ลุงซานเพิ่นก็มาสินำเพิ่นบอกเลขเพิ่นบ่ถือเพิ่นบ่แวะเลยมื้อนี้
ว่า <laughs> มื้อนี้บอกเลขให้มันถึกเด้อมื้อนี้สิได้น้ำดำเติมจะขวดสองขวด
ซื้อ
แต่แต่ผู้เขาเจ้าเล่นลูดเล่นหยังเขาเจ้าก็สิพอได้อยู่ดอกโนดีผู้เขาเจ้าจับทางถือจังซี่นะ
จ้า
เขาเจ้าจับทางถือเขาเจ้าเล่นลูดเล่นหยังเขาเจ้าก็พอได้อยู่
จ้า
เลขไงหันก็สุยแต่เทื่อละแต้มนี่ล่ะปานใดสิเอาเป๊ะๆให้แม่พรจักเทื่อ ยายมีไปไปประสานกันอย่างดียายมีไปพะร่วมพลังกันอย่างดีรุดแต้มอีกแล้ว
บอกแล้วเหมือนที่มือเด็กว่านั่งกินไปกินมานี่จะเห็นในศาสตร์ตะกี้แล้วหัวอันนี้บ่รู้สึกตัวตื่นขึ้นมายังที่ว่าไม่ยังมีเขาละ
ว่า ว่าบ่หัวบ่หัวซุบลงบ่ล่ะ อะ
ยังที่มาบ่ลุมแล้ว
บ่ล่มมันบ่ว่ามันคือเขียดอย่างนี่ว่ามันทาเด้
ป้าไม้มือวันที่สิบห้าเพิ่นก็เท่าเขาล่างลูก
อ่า
ว่าที่ ว่ามีไผกดมือแม่ปิ่นนั่นแหม
บ่โอ้
เอามาเฮ็ดเฮียนให้ก็จะกดบ่ปิ่นเลย
โอ้ ก็เลยก็เลยบ่ได้คุยกับแม่พรแมันบ่
จ้า
อืมโอ้
อันมันที่สิบหกมันเลยรถเขามา อันนี้แม่พิมพ์ก็ได้ให้อันเนี่ย ว่าป้านางเฮ็ดให้ก็ได้โทรหาแม่ได้อย่างนี้
โอ้ อันนั้นเราก็อยากให้โชคอยู่หนูดีสงสัยบุญยังบ่ฮอดมันต้องโทษที่ว่า บุญเฮายังบ่ถึง ยายมีก็ให้เก้าสามเก้าสามมันก็ออกแปดสาม
จ้า
ยายมีมาย้ำให้
จ้า
แปดห้าแปดห้ามันก็ออกเจ็ดห้าอีกแล้วลงลงแต้มหนึ่ง
จ้า
เอาจังไดก็ฝากให้ เอฟ ซี พิจารณา เบิ่งว่า เวลาซื้อเลขของหนูดีนี่ช่วงนี้สิหลุดทั้งหน้าแต้มหนึ่งเด้อพี่น้องค่อยสิเป๊ะ แต่สำหรับห้าน้อยนี่ลังมือกับเขาหลายน้อยเนาะลังมือกับหลุดลังมือผู้ใดเล่นรูดกับบ่หลุดเนาะผู้ใดเล่นรูดหัน รูดนี่ได้เงินคู่มือนะแต่ว่า เอฟ ซี ทางไหนบุล่ะเขาเจ้าว่าเขาเพิ่นบ่ได้ว่า ให้ตัวใดได้แอดเขาเจ้าปล่อยเป็นหาตัวแล้วเขาจับใส่กันเอาว่าสั่นโนดี ผู้เขาเจ้าเล่นเป็นหน้าเขาเจ้าจับนี่นะที่ว่าลูกให้สามหกศูนย์สี่เก้าเนี่ยเขาเจ้าบ่แบ่งเด้เขาเจ้าไปจับเอาไหม อืม เอา โอ้ยปล่อยให้เว้าอยู่ผู้เดียวเนาะหนูดี
เออบางทีอันนี้มันคงสิบห้านาทีมันต้องตัดสายให้เขาโทรใหม่แต่จ้าแม่จ้า
ว่าโอ้ยแย่อยู่ เว้าอยู่นั่นละ
หาทางไปแล้วเบิดแล้วพักกระตูใส่แล้วแล้ว
โอ้
เดี๋ยวจะเอาเตียงอยู่แล้วน้ำเลยแล้วป้านางไปพักกินเขาอยู่
โอ้บัดนี้อัน ถ่ายรูปส่งมาให้เบิ่งแหน่ถ่ายถ่ายรูปมาให้ประกอบคลิปแหน่เด้อลูก
จ้า
เออถ่ายงามๆเด้อถ่ายท่านอนเด้อ
จ้า
เดี๋ยวหนูดีสิไปนอนถ่าย
แต่แต่แต่หนูดีอย่ามาต้องนอนถ่ายเด้อเอาแต่โทรศัพท์เด้อ
ไปซื้ออะไร
<laughs>
รับคุณกับน้องมาเห็นใส่ชุดแม่นี่ค่อยในนี่
เออวันนี้ก็ย้ำย้ำตัวเลขอีกเทื่อนึงก่อนเด้อสู่ฟังก่อนเดี๋ยวสิเขียนส่งไปให้ดอก สามหกศูนย์สี่เก้านี่ผู้เพิ่นจับคู่เป็นเพิ่นก็เอาไปจับคู่ใส่กันเด้อค่ะพี่น้อง เห็นมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นว่าแอดถูกทุกวันว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นจับใส่กันเอาบ่แม่นว่าไปซื้อสองตัวสามตัวจังซี่แม่หนูดี
จ้า
ภายในห้าตัวนี่เขาเจ้าซับหน้าซับหลังเอาเองเห็นไหมผู้เขาเจ้าเคยเล่นน่ะ
จ้า
ก็ถือว่าเขาเจ้ามีไหวพริบเนาะแม่พรนี่นำมันตัวตรงนี่แล้วหล่น ถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไป
จ้า
อืมบัดนี้กำลังสิได้
ไปสาธุ
ได้ได้แปล
ไปสาธุ สวนแม่คิดด้วยจ้าแม่จ้าเดินทางปลอดภัยด้วยจ้าแม่จ้าคิดฮอดแม่คิดฮอดใหญ่คือกันเด้อ อยู่ดีกินดีคือดีแห้งขึ้นนี้วันนี้ได้สามตัวปังๆเด้อ
จ้า จ้าสาธุสาธุ ยังเหลือสองนาทีพุ่นนี่ท่านได้ครบได้เดือนนี่นะ
แม่นบ่
นั่นได้ครบคลิปนั่นได้ครบสิบนาทีได้ดิ
สิใส่มาไวมื้อนี้
เออวันนี้สินไส้มาคุยนำได้สินไส้อารมณ์ดีสินไส้สิได้มาจำศีล
เฮ้อ
สินไส้จะมาปฏิบัติธรรมสินไส้ใจดีได้มื้อนี้เผลอๆได้ค่าน้ำมันพร้อมแล้วมื้อนี้ เผลอๆสินไส้ให้ค่าน้ำมันไม่พรพร้อมแล้วมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นสิให้ถือเลขเข่งๆได้มื้อนี้ พอได้รับแม่เพิ่นมาหาปู่บุญมีนะ มากราบมาไหว้ผู้เพิ่นมีญาณมีบารมีหลายลูกเฮามาขอเพิ่งบารมีเพิ่น
จ้า
มาศึกษาหาความรู้ใส่โตเจ้าของ อันใดมันดีเฮาก็ร่ำเรียนเอาเฮาก็เบิ่งเอาศึกษาเอา จ้ะ
จ้า
ผู้ เอฟ ซี ทางขอนแก่นก็อยากมานั่งสมาธิเด้
จ้า
อืมแต่ว่าขั้นนั้นพ่อปานมานำก็พ่อปานจะได้มาคอยดูแลเวลาเขาห้องนงห้องน้ำมันอยากไกลแหน่จักหน่อยแต่ว่าห้องน้ำเขาได้แล้วหนูดี
จ้า
เออก็มี เอฟ ซี แม่พรก็สิมาร่วมสร้างห้องน้ำนำมื้อนี้มาเป็นหลังคาเป็นหยังซอยก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ดอก
จ้า
แล้วก็มี เอฟ ซี ใจดี ซื้อผ้าประทานถวายเลยได้มื้อนี้แม่พรกำลังเดินทาง สิมาซื้อผ้าประทานกลับไปถวายปู่พุ่นน่ะนี่ตีรถมาอุดรน่ะสิตีรถกลับไปวังสามหมอพุ่นเด้นี่ลูก
จ้า
จังว่าเสียงแหเสียงแหบแล้วนอนแต่ในป่าในดงเลยลูกเอ้ย ทุกข์ยากกำปากกำกินมันมกเลยเด้นี่ ก็สิได้กินมกมันก็บ่มีหม้อต้มแล้วฮะ
ฝนมาตกค่ำประจำนะ ฝนมาตกค่ำบ่
เออห้ามก็มนแล้วแล้วมนมนน้ำปลาน้ำมันนั่นแล้ว <laughs> มีเต็นอยู่คนมีเต็นสำรองกลางไว้เต็นหนึ่งอยู่
จ้า
พอได้ส้นอยู่ดอกลูกพอได้ส้นอยู่
จ้า
เอามื้อนี้แม่ฮ้วนก็สิไปซื้อผ้าประทานก็ไปซื้อธูปซื้อเทียนก็สิไป ย้อนกลับไปถวายปู่บุญมีแล้วค่อยสิเฮ็ดธุระทางสามหมอแล้ววันอังคารเจอกันเสี่ยวเท่าไปสู่ลาบเด้อลูกเด้อ
จ้า
จ้าเอา
มันท่านอย่าเด้อ
เออบ่บ่บ่สองสาม <laughs> คิดว่ามันสองสามมือมันนับมันนี่มันสิบมือแล้วเด้อ <laughs> แท้แท้อีแท้อีแท้เดี๋ยววันอังคารไปนอนพุ่น
รถใหญ่ก็เดี๋ยวมันจะรถอยู่แต่ว่ารถแม่พรพารวยอยู่
<laughs> อ่าวันนี้คลิปนี้แม่พรก็ขอบใจลูกหลายๆเด้อที่แบ่งปันแนวทางฝากตอน เอฟ ซี ลูกจ้า
จ้าแม่จ้าเดินทางปลอดภัยอยู่ดีกินดีอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนเด้อ
อ่าสาธุสาธุ